สวัสดีครับผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดสิทธิ์ดีลเลอร์ใหม่อีกเบอร์ ขั้นตอนแรกให้ไปที่เว็บไซต์ ซิมเคโฟร์ ดอท คอม สแลช ยูสเซอร์ ช่องชื่อผู้ใช้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ช่องรหัสผ่านใส่หมายเลขซิมปันสุข จากนั้นกด Sign in ครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้สังเกตที่หน้าจอมุมขวา กดสัญลักษณ์สามขีด จะพบเมนูให้ทำการเลือกเมนูลงทะเบียนดีลเลอร์ จากนั้นเลือกเมนูเปิดสิทธิ์ดีลเลอร์ใหม่ ก็จะพบหน้าขั้นตอนเลือกแพ็กเกจให้ทำการเลื่อนลงด้านล่าง จากนั้นพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชน พิมพ์ชื่อนามสกุล หัวข้อถัดมาครับ จะเป็นการเลือกแพ็กเกจดีลเลอร์ที่ต้องการ แนะนำเป็น หนึ่งพัน บาท หรือ ห้าพัน บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเปิดเบอร์ใหม่ ให้เราเลือกเปิดเบอร์ใหม่ จากนั้นกดปุ่มเมนูสุ่มหมายเลข ระบบจะทำการสุ่มหมายเลขมาให้ หากไม่ต้องการสามารถกดสุ่มหมายเลขใหม่ได้ครับถัดมาจะเป็นการเลือกวิธีการชำระเงิน แนะนำเลือกไทย คิว อาร์ Payment จากนั้นกดเมนูถัดไป หน้าต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของรายละเอียดที่อยู่ในการจัดส่ง ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นเลื่อนลงด้านล่าง ถ้าข้อมูลถูกต้องให้กดถัดไปครับ เมนูต่อมาจะเป็นในส่วนของตรวจสอบและยืนยัน ให้ทำการเลื่อนลงด้านล่าง จากนั้นดูรายละเอียดและตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วเลื่อนลงด้านล่างอีกครั้ง ดำเนินการกดตกลงครับ จะได้รับในส่วนของ คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงิน ให้ทำการแคปรูป คิว อาร์ Code จากนั้นไปยังแอปธนาคารที่ท่านมีเพื่อทำการสแกนชำระเงิน ตัวอย่างจะใช้ในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกเมนูคำว่าสแกนจ่ายที่ด้านบนมุมขวาของจอ ถัดมาเลือกรูปภาพที่ทำการแคป คิว อาร์ Code ไว้ ข้อมูลจะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลการชำระชำระไปยัง จี บี Prime Pay ข้อมูลถูกต้องกดยืนยันครับ ระบบจะแจ้งจ่ายบิลสำเร็จ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการชำระเงินแล้วครับ ขอบพระคุณครับผม